สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตอาจารย์นิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องปัญหาสังคมวันนี้นะครับเรื่องหมอกควันเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัย และเป็นสาเหตุหลายๆอย่างในเวลานี้นะครับแล้วก็ยิ่งยุคโซเชียลเนี่ยมันยิ่ง ส่งต่อข้อมูลกันเยอะแยะมากมายแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมๆทุกๆปีผมทราบว่าทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเฉพาะ มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ทำกันมาเยอะอยู่แล้วผมอยากให้อาจารย์แนะนำนิดหนึ่งครับอาจารย์แนะนำตัวด้วยนะฮะแล้วก็ศูนย์หรือคณะทำงานตรงนี้ด้วยฮะว่าเป็นยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ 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 แนะนำตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์สมพรจันทระค่ะจากคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้ในฐานะของประธานคณะทำงานนะคะด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ
ครับ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะซึ่ง ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยมีคณะทำงานเนี่ยมาจากหลากหลายคณะของมหาลัยเชียงใหม่เอง อย่างที่ทราบกันก็คือว่ามีอาจารย์หลายท่านที่ทำงานด้านนี้อยู่นะคะงั้นคณะทำงานตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันในนามของมช.เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นลักษณะของ Single Window ค่ะ
อืม
ก็คือจะมีทั้งคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะแพทยศาสตร์
อืม
คณะสังคมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของตัวเองในการที่จะศึกษาปัญหาเหล่านี้รวมทั้งหาแนวทางในการแก้ไข แล้วก็นำทุกอย่างมาผสมผสานกัน บูรณาการเข้าหากันแล้วก็ ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคประชาชนที่เขาสนใจ
อืม
ปัญหาเหล่านี้แล้วก็เรามีทั้งการจัดเวิร์กช็อปนะคะมีทั้งเรื่องของการทำงาน ในลักษณะของการตั้งรับแล้วก็การเชิงรุกไปด้วยกันเลยค่ะ
หมายความว่าเดิมทีเนี่ยแต่ละที่แต่ละหน่วยก็มีทำกันอยู่ในเชิงของงานวิจัยบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือเรามารวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
เพื่อทำงานตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไอ้บทบาทตรงนี้ครับที่ว่าทำงานด้วยกันเนี่ยเราทำงานในบทบาทไหนเป็นหลักฮะงานบริการสังคมด้วยไหมหรือว่าร่วมกับหน่วยงานภาครัฐหรืออะไรเงี้ยฮะบทตรงนี้ฮะ
ค่ะค่ะ งานวิจัยนี้ก็ยังทำกันเป็นปกติของตัวเองนะคะตามความเชี่ยวชาญ
ครับ
แต่ทีนี้อันที่เพิ่มเข้ามาก็คือว่าเราจะผนึกกำลังให้มันมีความเข้มแข็งมากขึ้น
อือฮึ
หนึ่งเรื่องของงานบริการวิชาการเนี่ยมาเรียกว่าได้รับความนิยมมากเลยก็คือเรื่องยกตัวอย่างนะคะเรื่องของการทำหน้ากาก
ครับ
DIY แล้วก็เครื่องฟอกอากาศแบบที่ทำเองได้นะคะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ลักษณะหมอกควันที่ว่าเนี่ยค่ะมันยังคงเป็นไปอีกยาว
อืม ครับ อืม
ในเมื่อมันแก้ไม่ได้เราทำยังไงที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะแล้วก็ปกป้อง
อยู่กับมัน
เรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยแล้วก็มาประสบปัญหากับเรื่องของโรคระบาดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ากากขาดแคลน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องหน้ากากเนี่ยมันเป็นความต้องการอันดับหนึ่งเลยตอนนี้
ครับ
ค่ะเราก็มีคณะทำงานโดยเฉพาะอาจารย์ว่านนะคะ ซึ่งเป็นแนวหน้าเลยในการนำเรื่องของหน้ากากที่สามารถกันได้ทั้งโควิด-19 แล้วก็ฝุ่น PM 2.5
ครับ
โดยที่ทำหน้ากากเป็นลักษณะ DIY จากหน้ากากผ้าแต่ว่าเรามีฟิลเตอร์ที่สามารถกรอง
อืม
พวกนี้ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นงานที่ได้รับความนิยมมากนะคะ
ครับ
ได้รับเชิญจากหลาย ๆ หน่วยงานให้ไปอบรมด้วย แล้วก็เราก็ทำของเราเองด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผมคืออบรมให้ความรู้เอาไปทำ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้จำหน่ายอะไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่ จำหน่ายนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง แต่ว่า
อ๋อครับ
เรื่องหลักๆของเราเลยคือเรื่องของการทำยังไงให้ชาวบ้านสามารถที่จะทำเองได้
อ๋อฮะ
ค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีการสนับสนุนเชิงวิชาการว่ามีการทดสอบว่าทำแล้วมันกันได้จริงไหม อันนี้
อืม
คือสิ่งที่เรา มีเพิ่มเติมจากการที่มีแค่หน้ากากผ้าธรรมดาค่ะ
อืมตอนนี้เราขยายตรงนี้ไงอาจารย์มีการจัดตารางยังไงหรือใครอยากจะสนใจมาให้อบรมให้อย่างเงี้ยต้องติดต่ออะไรยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ ก็ติดต่อโดยตรงจากที่ Facebook Page ของศูนย์วิชาการเลยค่ะ
อืม
ก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะ แล้วก็เราก็จัดอบรมให้หน่วยงานท้องถิ่นด้วย เช่น
ครับ
ที่จัดไปแล้วนะคะ ก็มีของอบจ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีของเทศบาลหลายที่นะคะ
อืมศูนย์วิชาการสนับสนุนการแก้ปัญหาหมอกควันภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนี้คือทั้งเราเน้นทั้งภาคเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ความร่วมมือนอกเหนือจากให้ความรู้ด้านเรื่องไอ้หน้ากากแมสตัวนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ด้านไหนยังไงอีกไหมฮะการร่วมมือกับทางหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ ค่ะที่หลักๆเลยก็คือความร่วมมือกับทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็คือท่านผู้ว่าเนี่ยมีความต้องการที่จะให้นักวิชาการของเราเนี่ยช่วยในเรื่องของการ จัดการเชื้อเพลิง เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าปัญหาหลักๆของหมอกควันในบ้านเราเนี่ยมันมาจากการเผาในที่โล่งนะคะ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ มีแผนล่วงหน้า
ครับ
เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงที่จะเผาได้เนี่ยมันน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักวิชาการของเราโดยเฉพาะอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโมเดลนะคะ
ครับ
ก็คืออาจารย์ชาคริตเนี่ยเขาจะทำเรื่องของ ดูว่าถ้ามีการเผาเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะมันจะมีการปล่อยมลพิษออกมาเท่าไหร่
อืม
แล้วจะกระจายไปในพื้นที่ไหนบ้าง ดูเรื่องของอัตราการระบายอากาศว่าในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ถ้าจะมีการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยควรจะทำช่วงไหนปริมาณเท่าไหร่นะคะก็คืออันนี้จะเป็นแผนที่จะทำจริงเนี่ยปีหน้าปีนี้เป็นเรื่องของการออกแบบระบบ
อืม อ๋อ
ว่า
ไอตัวชิงเผาตัวนั้นใช่ไหมฮะอืม
ควรจะ ใช่ค่ะใช่ค่ะว่าถ้าทำเนี่ยควรจะทำช่วงที่มันยังไม่มีสถานการณ์ แล้วลดได้จริงไหมเนี่ยเราจะดูว่ามันได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ ตรงนี้คิดว่าถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะช่วยได้พอสมควรเลยค่ะ
อืม ตัวนี้ปีนี้ได้ละปีหน้าใช้ได้เลยอืม
ใช่ค่ะ ปีนี้เราจะมีการทดสอบระบบอยู่นะคะคาดว่าปีหน้าจะลองใช้ละค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยศูนย์ของเราเนี่ยคือ อยู่ตรงไหนยังไงใครจะสื่อสารจะเข้าถึงจะขอบริการอย่างที่อาจารย์บอกมันนวัตกรรมอย่างเช่นแนะนำเรื่องการทำแมสทำอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ไหนยังไงฮะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ยเป็นที่ทำการชั่วคราวนะคะก็คืออยู่ที่ชั้น
ครับ
7 ของอาคาร 30 ปีคณะวิทยาศาสตร์
อืม
อยู่ที่ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งอาจารย์สมพรเป็นหัวหน้าศูนย์อยู่
ครับ
ค่ะก็เลยใช้ออฟฟิศตรงนั้นเป็นที่ทำการชั่วคราวของคณะทำงานด้วยค่ะ
อืมช่องทางติดต่อมีอะไรฮะอาจารย์
ช่องทางติดต่อก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
ขอแจ้งตรงนี้เลยนะคะ
ได้เลยฮะอาจารย์
เป็น053นะคะ943 470 ค่ะแล้วก็มี
ครับ
Facebook Page นะคะของคณะทำงานด้วย
ครับ
ก็ search เข้าไปได้เลยค่ะเป็นศูนย์วิชาการ เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันค่ะ
อืมครับสุดท้ายนี้อาจารย์มีข้อแนะนำกับประชาชนยังไงว่า ในเมื่อเราเจอวิกฤตอย่างเงี้ยมันแก้ยังไงก็เหมือนกันทุกปีทุกปีเนี่ยฮะ ควรจะปฏิบัติตนยังไงอยู่กับมันยังไงถึงจะ
ค่ะ
ผ่านตรงนี้ไปได้ฮะอาจารย์
ค่ะ คิดว่าทุกท่านทราบแล้วว่าปัญหาของ PM 2.5 หรือมลพิษทางอากาศของบ้านเราเนี่ยมันมีความรุนแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะเพราะมันกระทบต่อสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การต้องป้องกันตัวเอง ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้านนะคะ หรือว่าถ้าต้องอยู่กับบ้าน ก็ต้องมีส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่า safe zone ก็คืออาจจะต้องใช้เครื่องฟอกอากาศคือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยคงจะต้องไปหาที่ที่เขาจัดให้เป็นที่ของส่วนรวม
อืม ครับ
ก็เท่าที่ทราบก็คือทางจังหวัดได้มีการรณรงค์เรื่องของการทำ
จัดตรงนี้อยู่
ตรงนี้อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาข้อมูลข่าวสารตรงนี้ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้างค่ะแต่ถ้าที่บ้านมีก็
ครับ ครับ
จะดีค่ะแล้วก็มันมีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ทางคณะวิศวะ โดยอาจารย์ภาสกรนะคะ
ครับ
ได้ทำเรื่องของมุ้งปลอดฝุ่น
อ๋อครับ
ซึ่งอันนั้นหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วแต่ถ้ายังไม่เคยได้ยินเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน Facebook ของอาจารย์ภาสกรได้เลยนะคะอาจารย์มีวิธีการสอนทำ
อืม อือฮึ
มุ้งปลอดฝุ่นแบบง่ายๆก็คือว่าอย่างเวลานอนกลางคืนเนี่ยค่ะฝุ่นมันสูงขึ้นเราไม่รู้ตัวเนาะถ้าเรานอนในมุ้งไอ้ตัวนี้ค่ะมันจะสามารถลดฝุ่นได้ในกรณีที่บ้านเราไม่มีเครื่องฟอกอากาศ
อือฮึ
คือบ้านคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นระบบเปิดเนาะเช่นมันมีรูมีอะไรที่อากาศเข้าได้ง่ายทำเปิดเครื่องฟอกอาจจะไม่ค่อยช่วยงั้นถ้ามีมุ้งตัวนี้อีกครอบอีกชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะช่วยลดได้เยอะเลยค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ก็ยังคือข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าอยากจะได้องค์ความรู้เหล่านี้ในทางวิชาการอะไรมากเนี่ยก็ประสานข้อมูลจากศูนย์วิชาการตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ทั้งแฟนเพจ Facebook
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ 053 943 470 นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
943 470 ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ